เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดดิฉันนางสุธารักษ์เจริญลอย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตาลเดี่ยว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดสถานศึกษายอดเยี่ยมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอนค่ะ
โรงเรียนวัดตาลเดี่ยว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 232 คน นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 60 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน โรงเรียนวัดตาลเดี่ยวส่งเสริมการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามมาตรฐานการศึกษา โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้นักเรียน มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ประสานชุมชนเข้มแข็งมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดตาลเดี่ยวมีครูผู้สอนไม่ตรงวิชาเอกและขาดครูที่จบวิชาเอกปฐมวัย เนื่องจากการเปลี่ยนตำแหน่งและการย้ายกลับภูมิลำเนา รวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ผ่านมา ต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ปัญหาดังกล่าวส่งผลให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียน โดยเฉพาะนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย ที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการจัดประสบการณ์โดยตรงจากครูผู้สอน เพื่อพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา จากปัญหาดังกล่าว จึงได้มีการหาแนวทางแก้ไขร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เห็นควรให้มีการนำการจัดการเรียนการสอนทางไกล ผ่านดาวเทียม DLTV มาใช้ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ผ่านนวัตกรรม 5G โมเดล โรงเรียนวัดตาลเดี่ยว ออกแบบนวัตกรรมการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วย 5G โมเดล ดังนี้ G1 Growth Mindset สร้างเจตคติที่ดี สร้างเจตคติที่ดี ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความสุขกับการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีแนวคิดและเจตคติเชิงบวกในด้านการทำงานร่วมกันในองค์กร G2 Great Technology เทคโนโลยีที่ดี การบริหารจัดการและการอำนวยความสะดวกในด้านเทคโนโลยี เช่น เครือข่ายอินเทอร์เน็ต 2 วงจร ที่มีระบบ load balance ทุกห้องเรียนมีจอโทรทัศน์ เครื่องรับสัญญาณ และเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ครูเตรียมการสอนล่วงหน้าทั้งสื่อวัสดุอุปกรณ์ใบงาน ใบความรู้ และกิจกรรมเสริมตามที่คู่มือครูสอนทางไกลผ่านดาวเทียมกำหนด รวมทั้งมอบหมายงานให้นักเรียนเตรียมความพร้อมในการเรียนครั้งต่อไป G3 Great Knowledge ประตูสู่ความรู้ การเปิดใจยอมรับและเปิดประตูสู่ความรู้ มีกิจกรรมพัฒนาครูเพื่อจัดการเรียนรู้สู่มาตรฐานสมรรถนะในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และดำเนินการจัดให้นักเรียนทุกคนได้เข้าเรียนในห้องเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อ DLTV โดยมีคุณครูประจำชั้นดำเนินการดูแลควบคุม จัดการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม G4 Good Participation การมีส่วนร่วมที่ดี ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก มีกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม หรือการทำงานแบบมีส่วนร่วม จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้นำชุมชน G5 Goal Achieved บรรลุเป้าหมายจุดประสงค์การเรียนรู้ ผู้เรียนผ่านการประเมินความรู้ความสามารถตามเกณฑ์ที่กำหนด มีผลการประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อยู่ในระดับดีขึ้นไป 85% โดยดำเนินการตามมาตรฐานการบริหารจัดการ การดำเนินการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ดำเนินการตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ 1. การวางแผน มีการประชุมวางแผนศึกษาสภาพปัญหา แนวคิดการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV 2. การดำเนินงาน มีการกำหนดเกณฑ์การประเมินนักเรียนปฐมวัยด้วยตัวชี้วัด 20 ข้อ และมีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมด้วย 5G โมเดล 3. มีการตรวจสอบ มีการนิเทศติดตามการประเมินพัฒนาการของนักเรียนปฐมวัยทั้ง 4 ด้าน และ 4. มีการปรับปรุงงาน มีการประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เพื่อนำไปปรับปรุงงานต่อไป หลังการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยนวัตกรรม 5G โมเดล นักเรียนระดับปฐมวัยผ่านการประเมินความรู้ความสามารถตามเกณฑ์ตัวชี้วัด 20 ข้อ อยู่ในระดับดี ร้อยละ 97.82 และมีผลการประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ 100 มีการเผยแพร่นวัตกรรม 5G โมเดล ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน และเปิดให้สถานศึกษาที่สนใจเข้าศึกษาดูงาน นอกจากนี้โรงเรียนวัดตาลเดี่ยวยังได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่าน DLTV และเป็นตัวแทนระดับภาคเข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติ